หก โบสถ์สวยสุดตระการตาในไทย ที่ควรค่าที่สุดกับการจัดงานแต่งงาน ถ้าพูดถึงงานแต่งแล้วนะคะ ประตูสู่การใช้ชีวิตคู่ร่วมกันของคู่รัก เมื่อความรักสุกงอม นอกจากชุดแต่งงาน เค้กงานแต่ง หรือของชำร่วยแล้ว สถานที่จัดงานก็จัดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่มองข้ามไปไม่ได้เลยนะคะ วันนี้เราจะขอพาคุณคุณไปชมบรรยากาศสุดโรแมนติกของโบสถ์สวยในประเทศไทยที่มีความงดงามตระการตา ควรค่ากับวันสำคัญอย่างวันวิวาห์เป็นที่สุดเลยค่ะ
Five, four, three, two.
โบสถ์อัสสัมชัญ หรืออาสนวิหารอัสสัมชัญ เป็นโบสถ์เก่าแก่มีอายุกว่า สองร้อย ปี ได้รับการออกแบบโดยสถาปนิกชาวฝรั่งเศส วัสดุส่วนใหญ่สร้างด้วยหินอ่อนและกระจกสีสดใส ซึ่งนำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสและอิตาลี ภายในโบสถ์ถูกตกแต่งด้วยจิตรกรรมแบบเฟรสโก ส่วนด้านนอกก็ได้รับการตกแต่งอย่างตระการตา ด้วยสถาปัตยกรรมแบบเรเนซองส์ จนได้รับการขนานนามว่าเป็นโบสถ์ที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียว โบสถ์แม่พระลูกประคำ โบสถ์แสนสวยที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ใกล้กับสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์แห่งนี้ โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมการก่อสร้างแบบนีโอโกธิก ด้านในถูกฉายทาด้วยสีครีม ตัดกับเก้าอี้ไม้สีน้ำตาลเข้ม ทำให้เกิดเป็นภาพที่ดูละมุนตา บานหน้าต่างประดับประดาไปด้วยกระจกหลากสีสัน ปิดท้ายด้วยโคมไฟสีเข้ม ช่วยสร้างบรรยากาศสุดคลาสสิกได้เป็นอย่างดี โบสถ์แม่พระปฏิสนธินิรมล หรืออาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมล เป็นโบสถ์สวยที่ได้รับอิทธิพลการตกแต่งมาจากสถาปัตยกรรมแบบโกธิก ด้านในตกแต่งด้วยไม้ฉลุลวดลายสวยงาม ประดับประดาไปด้วยภาพของนักบุญที่ทำจากกระจกสีสวยงาม มีรูปปั้นพระมารีตระหง่านอยู่เบื้องหน้า เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญที่ถูกยกให้เป็น Unseen Thailand เลยค่ะ อาสนวิหารแม่พระบังเกิด หรือโบสถ์บางนกแขวก โบสถ์ทรงยุโรปสุดหรูอลังการที่มีอายุนามกว่า หนึ่งร้อย ปี ตัวโบสถ์สร้างจากอิฐเผาตามแบบของสถาปัตยกรรมโกธิก ภายนอกถูกฉาบทาด้วยสีฟ้าอมเทา แต่งแต้มด้วยสีขาวอีกเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความคลาสสิก ด้านในนะคะมีการปูพื้นด้วยหินอ่อน ฝาผนังถูกฉาบทาด้วยสีขาวแซมสีทองตามริมขอบหน้าต่าง เสริมความตระการตาด้วยกระจกสีสวย ที่ร้อยเรียงเรื่องราวของพระนางมารีพรหมจรรย์จากพระคัมภีร์ และภาพของนักบุญชายหญิง โบสถ์คริสต์บ้านซ่งแย้ โบสถ์ไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อีกหนึ่งสถานที่ Unseen Thailand สุดตื่นตาตื่นใจ ที่ถูกสร้างขึ้นตามสถาปัตยกรรมแบบไทย โดยใช้เสาไม้เกือบ สามร้อย ต้น แผ่นไม้มุงหลังคากว่า แปดหมื่น แผ่น สวยสดงดงามด้วยโทนสีน้ำตาลของไม้เนื้อแข็ง ส่วนตัวโบสถ์มีความกว้างขวางโอ่อ่า ทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก นอกจากนี้นะคะ ในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ โบสถ์แห่งนี้ยังถูกใช้เป็นสถานที่ในการจัดพิธีสมรสหมู่แบบคาทอลิกอีกด้วยค่ะ โบสถ์ซางตาครูส โบสถ์โรมันคาทอลิกแห่งนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรี ได้รับอิทธิพลมาจากสถาปัตยกรรมแบบเรเนซองส์ผสมกับแบบนีโอคลาสสิก ประดับประดาด้วยปูนปั้นอันสวยงาม จุดเด่นภายนอกอยู่ที่หอคอยโดมที่มียอดเป็นไม้กางเขน ส่วนด้านในโดมก็ยังถูกตกแต่งด้วยระฆังมากมาย เพื่อใช้สำหรับบรรเลงเพลงในวันสำคัญ